สวัสดีครับพี่น้อง อยู่กับอ้ายต้นมันกะแซ่บโพดครับ มื้อนี้มากินข้าวกันพี่น้อง ก็สิมีทอดปลาหลดครับ ทอดปลาหลด ปลาหน้าแหลมพี่น้อง <laughs> ปลาหน้าแหลม ทอดปลาหลด ตำบักแตง ดอกแคเก่าเลยครับ ดอกแค ดอกแค มาพี่น้องมา โอ้ ปลาหลดนี่คือสีเหนียวๆ พี่น้อง <laughs> คือเป็นจังสีเนาะบัดนี้เนาะ น่าสิกินกรอบๆ อยู่ บ่แม่นตัวนี้ แจ่วแม่งดอกแคครับ จะตำบักแตงพี่น้อง ส้มบักนาวรวยๆ เลยพี่น้อง บักนาวบิดใหม่ๆ บิดใหม่ๆ มันหอมดีเลยบักนาวพี่น้อง บิดใหม่ๆ จากต้นนี่บักนาวหอมๆ แจ่วบองพี่น้อง จ้ำแจ่วบองกับดอกแคครับ เนาะ อากาศร้อนครับพี่น้อง ร้อนแต่เช้า เอา สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ